ครับตอนนี้มาลงดินที่วัด ป่าเหล่าบนทองนะครับหมู่สิบสองตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้มาลงดินที่วัด เอาดินมาลงแล้วก็เราก็จะทำบุญส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ เที่ยวสุดท้ายกำลัง หยุดแล้ว กำลังจะแซะดินนะกำลังจะดินติดดำก็จะ เอาลง รถ ไถโจ้ห้าลาก็มาทำงานแล้ว โจ้ห้าลาครับ เมื่อกี้นี่ทำงานบุญ กฐิน เสร็จก็ ป่วยไม่สบาย เลยพักยาว โอ้ เป็นได เป็นไดได้จักเกี่ยว ฮะ เอ้โอ้ แล้วแล้วมือเงินก็แล้ว นะ ยังมือเงินกูแล้วมันคำ เป็นไงผู้เบาเตะแซ่ลงดีๆเด้อ ช่างทีมงานป๋าสมนะครับอบตสม กำลังลุยโอ้เฮ็ดคำเลย ว้าย
ไปอีกหาไปอีกหาเดียว
เป็นไงป๋า คือว่าบัดนี้
หาเดียวว่าหาเดียวใส่ซื้อมาทางทางรถซื้อมาหัน
อ่า เวลามืออื่นมือนี้ค่ำแล้ว ผู้จัดการใหญ่เด้นี่ อบตสม ป๋าสมครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ เป็นไง <laughs> ไม่ มนุงมือนี้เอาโอเด้มันบ่ มือนี้เอาโอเอาให้แล้ว นายสร้างมีแต่ผู้รับเหมา ทีมงาน สายแข็ง
โอ้ยไปใส่เสียเลยมาตัด นี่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  ไปใส่เสียแล้วจะมาตัดหา
อ่า เมื่อ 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 เมื่อใดที่ได้เทก็วันวันอาทิตย์วันเสาร์
มื้ออื่นสิวันอาทิตย์อ่ะ
มื้อวันอาทิตย์โอ้บ่แล้วดอกปรับดิน
บ่บ่ได้ครับมื้อวันจันทร์พุ่นล่ะ
เออจันทร์จันทร์อังคารหมดแล้วเนาะเออจันทร์อังคาร
เอาวันจันทร์รอบเช้าเลย
ครับ เดี๋ยวที่ได้สร้างปูน ต้องปรับปรับดินได้ก่อน หาคิวเจ้ เนี่ย มีห้องน้ำ นะครับกุฏิ เจ้าอาวาส กำลัง
เอ๊ะรับไอ้นั่นนะครับรับไอ้
ดำเนินงาน ผลหมดแล้ว
ข้างนอก
ฮะ
เอ๊ะครับบอกข้างนอกเหรอครับ พวกหนามันไหม พวกที่พ่อไว้รอบนอกแล้ว
แสดงว่ามี
มาจากคิวกันล่ะ
มีมีห้อง
เทพพื้นเลยครับ
มีห้องนอนกับห้องโถง
ฮะ
ห้องนอนกับห้องโถงกับห้องน้ำสามห้อง
ห้องนอนห้องโถงห้องน้ำเตะ
ที่ปล่อยเลย ผมอ้อมนี่นี่
ให้ช่าง
ที่ปล่อยอ้อม
เศร้าแล้วลูกน้องเศร้าแล้วบัดนี้ เข้าบ้านแล้วมื้ออื่น ครับวันนี้งานที่วัดป่าเหล่าพลทองนะครับก็ลงดินเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังเอาหินลง ทางเข้า ให้วัดสักหนึ่งรถเดี๋ยวลงทำบุญ ข้างในเราก็ลง เสร็จแล้วครับดิน เดี๋ยวช่างก็จะได้เท
เอาปอนนั่นนะมันจีมันจี
กุฏิ ใหม่
จีกิ้ง
เจ้าอาวาส และกุฏิเอ
เอาปอนนั่นมันจี
สำรอง ที่ คุณแอนถวาย ถูกรางวัลที่หนึ่ง
กิ้งให้มันเรียก
นี่ครับวัดใหม่เหล่าพลทอง หมู่สิบสองตำบลวันว่าอำเภอเมืองครับ นี่ก็ลงเสร็จเรียบร้อย
เขาปูไหว้เบียดเลยเขาเราได้งก
ช่างวันนี้ก็จะเทปูน
กวาดดินหมุนไหว้เบียดไปเพราะว่า
สั่งปูนมาแล้วหกคิวครับวันนี้
จะรับ บอกข้างนอกเนาะ
ถ้าปวดออกไปหลังข้างมันเชื่อม
เท
เออนั่นแหละเขาแค่มาเทเขาจังเอาน้ำหดหลังข้านเอาดินออก
ปูนหกคิว
บ่ต้องหมดดอกเบี้ยว
เออเที่ยวออกซื้อก็ได้
แต่ว่าเฮาเฮาอัดได้แน่นแล้วเด้เนาะ
ไว้บ้าน้ำจะว่าได้บ่
เออเออเออ
มาน้ำแล้วจะเขาอีกเด้
เออเพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน
ว่าแต่เพิ่นว่าบ่มาน้ำผมสิถ่ายผมถ่ายรูปไปอยู่เด้อเด้อให้เพิ่นเบิ่งอยู่เด้เพิ่นยุบลงอยู่เด้
เออ เออ
ก็ว่า
เพราะว่า
เออ
โทรบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นมาน้ำเรียบร้อยไปพะนะเอามา
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วผมถ่ายรูปไว้อย่างดีหมดแล้ว
เวลาท้ายไปเห็นเบิ่งรถเนี่ยท้ายไปเบิ่ง
เออมาเรียบร้อย
เออ
เลย
แล้ว
ผมถ่ายรูปไว้อย่างดีเดี๋ยวมามาว่าเดี๋ยวผมจะเปิดรูปไว้เบิ่งเลยโทรศัพท์ก็มีอยู่นะ
มาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นยันมันนั่นพังมันสุดแม่นบ่ล่ะ
เขาก็เฮ็ดให้ดีๆนี่ล่ะ
เออนี่
เอาเฮ็ดให้
อบ
งานมันมั่นใจ
ตสมครับ เป็นผู้
มันบ่แม่นว่ามัน
ดำเนินงานให้
ด่าผู้รับเหมาคือเขา
ป๋าสมอบตสมเนี่ย เพิ่นได้โทรบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าไอ้มาดีไปพะนะว่าเอ้าดีแล้ว
หมู่บ้านเนี่ยเอาเข้าแล้วกันใส่น้ำ
จังว่าน้ำมันไหลลงหมดแล้วครับ
บัดนี้สิห้อยหญ้า
ครับ
รอจังว่ามันแค่ทำมันกันแล้วแค่ว่านแล้วช่ำนี้
อืม
ไอ้รอยน้ำมันแห้งหมดแล้ว
มึงซุ่มห้อยจังหน่อยขึ้นไปเหยียบโมจัก
ครับ อ่ามี กุฏิ เจ้าอาวาสใหม่เนาะวัดใหม่ ครับมื้อนี้ได้เทปูนหกคิว ในช่างรอบปูนอยู่นี่ออกมาแล้วเดี๋ยวลูกน้องก็ออกมา ผมก็จะเอาหินลงหน้าวัดก็สิไปทำงานหม้องใหม่บัดนี้ ดินเฮาพอแล้วล่ะบัดนี้เหลือแต่คนเอาเนาะ
ครับเดี๋ยวปุ๊บหนาชื่อหรอเพราะว่าเขาเทสูงอยู่แล้วเทคุณละ
เออเอา ครับ
นั่นอยู่
เรียบร้อย งานสำเร็จ
ที่นี่เกี่ยวที่นี่ใส่
อันนี้ก็ เท
อันนี้ที่เอานี่ก็
ไว้เป็นแท่นที่จะเอา
ก็ซุ่มมันอยู่ไก่กองอยู่แล้ว
อันนี้เขาเอิ้นหยังป๋าเขาเอิ้นศาลาน้อยติ ศาลาน้อยที่เจ้าภาพ
เสียนเสียคือมาตั้ง
เอฟ เออเดี๋ยวแท่นมาตั้งไอ
วันนี้ดอกมามือทุกคนอยู่ดอกลูกน้องมันขึ้น
เอฟ ลูกน้องมันเป็น
ขึ้นรถมา
เจ้าภาพแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพบวชลูกชาย
เทปูนแล้วก็จะยกขึ้นละเทปูนแล้วก็ได้เอาหนา
ครับ กับไอ้ แม่แต๋วครับเออเพิ่นเฮ็ดถวาย เพิ่นปักบุญกฐินเนาะครับเนาะเออ นี่
บอกออกมาเศร้าเลย
สร้าง
การแจกเขา
ครับ วันนี้ก็งานเสร็จเรียบร้อย ที่วัด บ้านเหล่าพลทองหมู่สิบสองนะครับ กำลังก่อสร้าง ต้อง ใช้ปัจจัยไป ทำไปเรื่อยๆครับ เจ้าอาวาสก็จะมาอยู่ ก็เลยถม ต่อไปเส้นทางเส้นนี้ก็จะเป็น ลง หินลูกรังหรือเทปูนก็จะจบเลยเลยจะเอาหินคุก ตรงนี้ก็ปรับสวยแล้วเพราะว่า หนุ่มโจ้ห้าหลามาทำ เรียบร้อยแล้ว เมื่อหนึ่งครับ เพราะว่าผู้ช่วยโอดก็ติดภารกิจทั้ง คุมงานทั้งหลายอย่างนี่ ศาลา หลังเล็กเนี่ย เก็บลูกน้องกับ ญาติพี่น้องแกเป็นเจ้าภาพบุญกฐินปักมา เจ้าภาพบุญกฐินสองเจ้า กับยายพานเนาะเออบ้านนี้ ก็ได้เงินมาเพิ่นก็สิเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังสร้าง แล้ว ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา หินลูกรังลงข้างหน้าทำบุญ ไปกับ วัดด้วย ดินข้างในผมก็จะทำบุญ ให้ด้วยเป็นบางส่วนครับ โอ้ เขาพุ่น ครับอันนี้ผมก็จะเอามาลงทำบุญเป็นหินลูกรังครับ วางเอามาเท แล้วก็จะเอารถไถ มาเกียดทางเข้าเพื่ออนาคตก็จะได้เทคอนกรีตตอนนี้เอาหินลูกรังก่อน เมื่อวานไป คุมงานเดินสายไปช่วยทำบุญ สามบ้านครับ ไปทั้ง ลูกพ่อใหญ่ทอง เซเว่น แล้วก็ ไปบ้านเต่าแล้วก็ไป บ้านกำนันบางพด อดีตกำนันนะครับก็ไปช่วยงาน กว่าจะได้กลับบ้าน เกือบสองทุ่มครับเมื่อวานเลยไม่ได้ไม่เอาหินลงวันนี้ก็ได้เอามาลง เออบอกบอกเพิ่นไอ้เฮ้ยบอกเพิ่นไอ้ถอยรถให้แน่เขาที่เดินนาไปนั้น บอกขั้นปิกอัพถอยไปจักน้อยนะครับที่เดินนาไปนั้น ครับ เอามาทำบุญ กับวัดครับ แล้วก็จะ เอาไปให้อบต.ร้อย หนึ่งรถ บ้านแกมัน ลื่น ขวางทางสักหน่อยครับ วัดใหม่เขาจะติดกับ ที่สต็อกลูกรังผมพอดีนะครับ เพราะว่าวัดใหม่มาสร้างเป็นที่ พ่อรุนดับบางแม่ก็บริจาคสองไร่แล้วก็ทางวัดเราก็ ซื้อสมทบกับพ่อรุนนะครับ พ่อรุนแกก็บริจาคด้วย เนี่ย นี่ก็ติดกับ ที่สต็อกลูกรังผมพอดี อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้รถไถมาเกียบ ครับ ก็จะเสร็จพอดี ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ครับวัดใหม่เหล่าพลทอง หมู่สิบสองตำบลมันว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ รอแต่ปูนครับ ครับ ลงหินลูกรังแล้วก็เจด เรียบร้อยครับ เหลือแต่ ช่างจะเทปูนในอนาคต ตอนนี้ก็เสร็จนะครับ เที่ยวดินเข้าวัดอันนี้ลูกรังที่เรา เอามาร่วมทำบุญ กับดินบางส่วนนะครับ ก็มาทำบุญ ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับขอบคุณมากครับ ชาว YouTube ที่ติดตามนะครับ
บอกมันเดี๋ยวว่าจะเรียกมันแคบมันดี
เอาบานี่ เทเทปูน
ว่าผสมไม่อยู่ไกลอยู่หรอก
ลุกขึ้นวิ่งแมงหมดเป็นยังวะ
คุณเอาเคลียร์มาซุ่มก้อนอยู่ในสองก้อนนั่น คุณเนี่ยเออซ้ำขาดออกเลย นั่นล่ะออกมา
อันนี้ข้านเตบันไดเต
นี่เคลียร์มามันเคลียร์ข้างในออกมาคนน่ะ
เอาโอ้
ก้อนหินตัวนั้นเนี่ย
งาน งานคืบหน้าแล้ว ครับตอนนี้ งานเทปูนก็เสร็จแล้วครับเอาดินเข้าคานเทปูน เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ คานปูนไม่พอ
เคลียร์มาเคลียร์มาเลย
โอ้ มอมบวชใหม่มา เบิ่งพอดีได้มาตรวจงาน
เออเคลียร์มา
<laughs> เป็นไงปะ มื้อนี้ <laughs> มีอะไรบ่
โอ้ย
เทปูนหกคิว
ได้ เต็มห้องห้องพอดีอันซุ่มนั้นได้สิบห้าตารางเมตรพุ่นเนี่ย
เด้ โอ
ว่าที่เทสิบตารางเมตรหนึ่ง
้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวที่ไปทายอยู่
แม่นได้สิบห้า ปูนได้หลายอยู่
อันนี้ที่ผสมอ่อนบ่บันไดที่สิดอก
ปูน ปูน อืมอันนี้ผสมเอาเทสิเฮ็ดบันไดก็มืออื่นก็สิก่อแล้วก็สิ เทเทเทให้มันเป็นรูปร่างไว้
ครับ
บัดถ้าจิตกระเบียงก็ติดลงมาติดลงมา นี่เอาเอากระปูนมาด้วยนี่ เอากระปูนเอา
โอ้นายสร้างนี่บ่ต้องใส่เสียเนาะ ยางแข็ง
ฝันเป็นที่ไหนเฮียยังไม่แลก
ครับวันนี้ ฝาสมอบตสมก็เท เสร็จเรียบร้อยหมด หกคิวนะครับทั้งหมดหกคิว โอ้ หลาย ครับ นี่กุฏิ ใหม่ น้องแอน ซื้อถวาย นี่เพิ่มเติม แล้วก็ เท ข้างๆเพิ่มกับทำข้างๆเพิ่มนะครับซื้อสำเร็จมา ครับ ตอนนี้ก็ทำเพิ่มเติม ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับนี่วัดป่าบ้านเหล่าบนทองหมู่สิบสอง ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ มือใหม่ครับ